สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของการจัดตั้งรัฐมนตรีครับท่านหลังจากที่โอ้ยได้มีการพลิกขั้วนะครับท่านผู้ชมเปลี่ยนข้างกันไปเปลี่ยนข้างกันมาครับท่านก็ทำท่าว่าจะมีการเอ้ยเสนอชื่อรัฐมนตรีครบเป็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยหรือว่าทูลเกล้าแล้วว่าเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจแล้วนะครับท่านแต่ที่แน่ๆวันนี้มีเรื่องมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่านทั้งเรื่องของวิโรจน์ลักษณาอดิศรนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไว้เฮ้ยเดือดอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวปมอะไรจ้าหลังจากที่ยกมือนะเนี่ยเฮ้ยอนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกรัฐมนตรีนะเนี่ยอนุเทง ชาญวีรกุลนะครับท่านผู้ชม อนุเท้งชาญปัญญาวุฒิอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นชื่อที่คนเขาเริ่มแต่งมาในโซเชียลนะครับท่านผู้ชมมีเสียงถามมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวเฮ้ยทำไมถึงโหวตให้นั้นเนี่ยไม่อยากยุบสภาทันทีหรืออะไรประมาณนี้ก็เพราะเขามั่นใจนะครับท่านผู้ชมหลังจากก่อนหน้านี้เคยไล่หนูครับท่านไล่หนูไปอยู่กับแมงสาบนะเนี่ยให้ลิ้มรสนะเนี่ยการเป็นฝ่ายค้านซะบ้างนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นอย่างไรต่อจ้าตอนนี้คนก็แห่กันมาแชร์ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมไอ้ไล่หนูไปอยู่กับแมงสาบไล่เหมือนกับภูมิใจไทยไปอยู่กับประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านแล้วก็เป็นภาพที่เฮ้ยอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีครับในการโหวตนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านโอ้ยวิโรจน์ลักษณะอดิศรพรรคส้มนั่นเนี่ยโผล่ครับท่านหลังจากมีข้อครหาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเนี่ยเป็นนั่งร้านให้ภูมิใจไทยวิโรจน์ก็ออกมารับข้อครหานั่งร้านภูมิใจไทยนะเนี่ยแต่ว่าแต่ว่าอะไรจ้าพร้อมจะคว่ำรัฐบาลหากทุจริตนะครับท่านผู้ชมแล้วถ้าเกิดสมมติทำอะไรไม่ดีนะเนี่ยทำอะไรมีนอกมีในมีในกอไผ่ทำอะไรที่มันชอบมาพากลเราก็พร้อมที่จะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าแล้วก็พร้อมที่จะล้มทันทีนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้คนก็แห่ขำอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านด้านเท้งเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะอนุเท้งนะครับท่านผู้ชมวันนี้โผล่มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยร้อยคำพูดนะครับท่านผู้ชม แปดพัน คำครับท่านเฮ้ยทำไมเราแพ้เลือกตั้งอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเลือกตั้งซ่อมทำไมยังไม่เคยชนะสักทีวะเนี่ยตั้งแต่เขตพิษณุโลกเขตหนึ่งหมออ๋องนะครับท่านผู้ชมยันไปนครศรีธรรมราชครับท่านแพ้ให้กับกล้าธรรมนัสนะครับท่านผู้ชมมารอบนี้แพ้เพื่อไทยอีกนะเนี่ย หมื่นแปดพัน กับ สี่หมื่นสามพัน มันห่างกันไกลเสียนี่กระไรเฮ้ยแล้วโผล่ออกมาได้อย่างไรนะเนี่ยว่าเราจะชนะแน่ไอคนสำรวจก็แม่งเอ้ยพันกว่าคนนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรจ๊ะเฮ้ยรู้สึกว่าผ่านหูมานะครับท่านผู้ชมเหมือนกับว่าเท้งออกมาพูดนะครับท่านเอาว่าแบบที่ผมเข้าใจเลยแล้วกันสาเหตุที่เราแพ้การเลือกตั้งในครั้งนี้เพราะว่าคนที่มาเลือกนะเนี่ยชาวบ้านชาวช่องอาจจะเห็นว่าเฮ้ยยังไงก็เป็นฝ่ายค้านเหมือนกันเลือกเลือกไปเถอะอืมเลือกใครก็ได้ไปเป็นฝ่ายค้านเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แล้วมันจะลงทำไมวะตั้งแต่ทีแรกเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยยังไงเพื่อไทยมันก็เป็นฝ่ายค้านอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมสาเหตุที่เราแพ้มีหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจว่าเฮ้ยเป็นฝ่ายค้านเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มันไม่ใช่เลือกตั้งใหญ่คนก็ดูอีกสี่เดือนก็หมดแล้วนะเนี่ยสมัยประชุมสภาก็เลยเลือกเลือกไปนะครับท่านผู้ชมไม่ได้คิดอะไรครับท่าน โอ้ยก็ไม่รู้จะทำผือดีนะเนี่ยโดยตอนนี้เท้งเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะจากเท้งเท่งถึงครับท่านสู่อนุเท้งนะเนี่ยอนุเท้งเลืองปัญญาวุฒินะครับท่านผู้ชมอนุเท้งชาญปัญญาวุฒินะครับท่านชื่อใหม่ให้สัมภาษณ์นิตยสารไทม์ครับท่านเท้งณัฐพงษ์เดือดลั่นไม่ทนแล้วนะเนี่ยตอนนี้พร้อมบริหารประเทศแล้วเท้งบอกพร้อมเป็นนายกแล้วนะครับท่านผู้ชมพร้อมเป็นนายกแล้วก็หลังจากการเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมถึงจะได้รู้ชื่อคณะรัฐมนตรีตอนนี้คงยังไม่ได้คิดแหละใช่หรือเปล่าสมมตินักข่าวถามนะครับท่านแต่คงไม่มีถามว่าเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะถามหรือเปล่ายังไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมว่าถามไหมไหมที่ว่าก็ไม่ใช่สิริกัญญาด้วยครับท่านแต่อันนี้พรรคประชาชนพรรคส้มผู้มาก่อนกาลเวลานั้นเนี่ยล้ำสุดๆกันเลยทีเดียวจัดโผคอรมอเรียบร้อยเสร็จแล้วเฮ้ยจัดโผคอรมอเรียบร้อยเสร็จแล้วอันนี้หมายถึงอนุทินหรือเปล่านะเนี่ยเห็นวันก่อนไอ้รัชนกก็ออกมาโวยวายโวยวายนะเนี่ยเนี่ยพวกท่านควรจะขอบคุณพรรคประชาชนเรานั้นเนี่ยที่เราเลือกที่จะมาเป็นฝ่ายค้านท่านเลยได้โควต้าที่รัฐมนตรีที่ควรจะเป็นของพรรคส้มพรรคประชาชนเราให้ท่านได้ไปนั่งชูคอนะเนี่ยแต่ละคนที่บอกว่าเป็นโปรไฟล์ดีๆเข้ามาแล้วมันจะอย่างไรเนี่ยเพราะเรามาเป็นฝ่ายค้านนะเนี่ยเลยได้เป็นแบบนี้ฉันก็ยังไม่เชื่อหรอกนะเนี่ยว่าน้ำเน่าที่ไปอยู่ด้วยกันจะดีขึ้นกว่านี้ได้นะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรวะแล้วเขาก็ยกมือโหวตให้อนุทินมาเป็นนายกนะครับท่านสำหรับไอ้รักชนกอะไรประมาณนี้เท้งเป็นอย่างไรบ้างพรรคประชาชนจัดตั้งรัฐบาลแล้วหรือยังเอ้ยไม่ใช่ตั้งคณะรัฐมนตรีครม.แล้วใช่ไหมเออพรรคประชาชนมาก่อนการจัดโผคณะรัฐมนตรีเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่เหลืออย่างเดียวเหลืออะไรวะเหลือเรื่องใหญ่เลยว่ะอย่างเดียวนี้เหลือแค่รอการเลือกตั้งใหญ่นะครับท่านผู้ชมโอ้ยเท้งเท้งถึงมาแล้วครับท่านหัวหน้าเท้งของผมส่งประกวดมาเฮ้ยพร้อมเป็นนายกแล้วตอนนี้พร้อมเท้งพร้อมแล้วที่จะบริหารประเทศพร้อมเป็นนายกเสียเหลือเกินกันเลยทีเดียวและก็ตอนนี้พรรคเรานั้นเนี่ยได้ทำการจัดโผคณะรัฐมนตรีวางตัวไว้หมดแล้วคนนั้นจะต้องไปกระทรวงการนี้คนนี้จะต้องไปกระทรวงการนั้นนะครับท่านผู้ชมกระทรวงการประดิษฐ์วาทกรรมไม่ไม่ใช่ยังไม่มีพร้อมหมดแล้วนะครับท่านเหลืออย่างเดียวเหลือแค่ว่ารอเลือกตั้งใหญ่นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมันช่างเหมือนกับผมได้น้ำมันมาเลยนะครับท่านผู้ชมผมได้น้ำมันมาแล้วนะเนี่ยเป็นเบนซินนะครับท่านเก้าห้าเก้าเจ็ดสุดแท้แต่หรือว่าจะเป็นดีเซลก็ไอ้ก็ว่ากันไปเหลืออะไรจ๊ะเหลือแค่รอซื้อรถนะครับท่านผู้ชมเอาแล้วมึงซื้อมาทำไมวะเดี๋ยวกูทำงานเก็บเงินก่อนเดี๋ยวรอทำงานใหญ่ก่อนยังไงต่อจะได้มีเงินเอาไปซื้อรถเราก็เลยซื้อน้ำมันมาเตรียมไว้ก่อนครับท่านหลายคนอาจจะบอกว่า fake news อีกไหมเนี่ยจัดโผครม.เสร็จแล้วเหลือแค่รอเลือกตั้งใหญ่ มันก็ทำอะไรแปลกๆนะครับท่านผู้ชมพร้อมเป็นนายกแล้วและอันนี้เดี๋ยวต้องบอกว่าก่อนบอกไว้ก่อนว่าฟังครึ่งหูไว้หูครึ่งมานะครับท่านผู้ชมมันไม่เป๊ะทุกคำทุกคำที่ผมบอกนะครับท่านปมไหนจะเนี่ยปมที่ว่าอืม พรรคเราพร้อมที่จะเป็นพร้อมที่จะบริหารประเทศแล้วอ่ะก็แสดงว่าพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ผลการเลือกตั้งซ่อมนั้นเนี่ยชาวบ้านเขาเห็น เห็นว่าอะไรอีกแล้ววะเห็นว่าเป็นฝ่ายค้านเหมือนกันเลือกยังไงก็เป็นฝ่ายค้านอยู่แล้วแหละไม่ได้เป็นรัฐบาลหรอกก็เลยเลือกเลือกกันไปนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ตรรกะแบบนี้ก็มีด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วกลับกันล่ะจ้าถ้าเกิดออกมาตามโพลครับท่านของดุสิตโพลเลือกตั้งวันนี้พรรคประชาชนชนะแน่นอนเกิดอะไรขึ้นจ้าถ้าเกิดชนะขึ้นมาล่ะจ้าโอ้ยก็จะต้องมีหลายภาคส่วนเหนื่อยอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเดินสายครับท่านไปออกรายการสถานีวิทยุที่นั่นที่นี่ครับท่านเพื่ออะไรเจ้าเนี่ยเห็นไหมเพื่อไทยล่มสลายแล้วเพราะอะไรเจ้าเนี่ยโพลออกมาแบบนี้ผลการเลือกตั้งก็แพ้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ไม่รู้เป็นผือดีนะครับท่านตรรกะแบบนี้ก็มีด้วยนะครับท่านผู้ชมคล้ายๆกับบินมาแล้วทักษิณบินมาแล้วแต่ว่าไม่กลับไทยเพราะไอ้เครื่องที่บินมานะเนี่ยวันที่จะขึ้นศาลเป็นเครื่องเปล่านะครับท่านผู้ชมโอ้ยอันนี้เป็นความคิดแบบล้ำเกินกาลเวลานะครับท่านไม่สามารถที่จะเข้าไปโอ้สอดแนมเจาะเจาะเจาะไปมากกว่านี้ได้ให้นิตยให้สัมภาษณ์นิตยสารไทม์เท้งยันพร้อมบริหารบ้านเมืองแล้วนะเนี่ยแล้วก็แจ้งสาเหตุที่หนุนอนุทินเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยเพราะคำนึงถึงประโยชน์ประเทศเหนือทุกสิ่งอย่างเหนือพรรคด้วยนะครับท่านผู้ชมว้ายแต่แล้วแต่แล้วสะเทือนใจเสียนี่กระไรนะครับท่านผู้ชมวิโรจน์ลักขณาอดิศรก็เดือดนะครับท่านอย่างที่แถลงเรียนไขไปแล้วนะเนี่ยเฮ้ยอนุทินถ้าเกิดสมมติทำงานมีนอกมีในนะเนี่ยมีอะไรในกอไผ่มีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลเราพร้อมที่จะล้มทันทีโดยการประชุมอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรเออ อ่ะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไอ้พรรคเพื่อไทยเนี่ยหวังว่าคงจะต้องมายกอะไรวะยกยกไม่ใช่ยก ยกมือโหวตหนุนเขาอะไรประมาณนี้ในการล้มนะครับท่านผู้ชมอืมถ้าผมเป็นเพื่อไทยไม่ได้รอหรอกเพราะเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยเฮ้ยเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมตินี้ทำได้ปีละครั้งนะครับท่านผู้ชมทำแล้วนะเนี่ยมันก็จะทำซ้ำอีกไม่ได้อีกแล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะก็จะต้องชิงตัดหน้านะครับท่านผู้ชมตัดหน้าอะไรจ๊ะเนี่ยยื่นไปก่อนอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะวิโรจน์ใช้คำว่าถ้าถ้าคือคำว่าถ้าบริบทของมันก็คือเหตุการณ์ในอนาคตนะเนี่ย ซึ่งไม่รู้จะออกแบบไหนถ้าเกิดว่าแบบนั้นถ้าเกิดว่าแบบนี้เราพร้อมที่จะล้มนะอะไรประมาณนี้โอ้ย อืม อันนี้ก็ออกตัวล้อฟรีเลยนะครับท่านไล่หนูไปอยู่กับแมลงสาบอนุทินไม่ดีเสียเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยหลังจากผมได้ยินเขาเคยออกมาก่อนหน้านี้เหมือนกับว่าเป็นคนยังเหนื่อยนะครับท่านผู้ชมแล้วมาวันนี้เหรอจ๊ะอนุทินชาญวีรกุลอนุทินชาญวีรกุลอนุเทงบ้างได้ไหมคะ <laughs> อะไรประมาณนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรียบเรียงแถลงเรียงไขให้ท่านทราบโดยทั่วกันนะครับท่านผู้ชมเรื่องหนึ่งหนึ่งสองพรรคส้มคงถอยไปแล้วใช่หรือไม่นะเนี่ยไม่เว้ยเฮ้ยรอบนี้กลับมาอีกแล้วหนึ่งหนึ่งสองโผล่มาอีกแล้วครับท่านสี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ติดโฆษณาข่าวสดครับท่าน หนึ่งหนึ่งสองเป็นอย่างไรนะเนี่ยจุดยืนหนึ่งหนึ่งสองเป็นอย่างไรบ้างเท้งครับท่านพร้อมเป็นนายกแล้วนะเนี่ยก็ออกมายืนยันจุดยืนเดิมบางส่วนของมหนึ่งหนึ่งสองมีปัญหาอืมต้องแก้ภายใต้กรอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับท่านผู้ชม ก็มีทั้งเสียงสนับสนุนเสียงไม่สนับสนุนว่ากันไปนะครับท่านแต่ไม่ต้องว่าคณะรัฐมนตรีเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมในขณะที่อนุทินเพิ่งเสร็จไปนะเนี่ยเพิ่งจะยื่นไปนะครับท่านผู้ชมของเท้งเห็นไหมนะเนี่ยเร็วกว่าเยอะเลยครับท่านแล้วจะเป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้ทีนี้ก็มีการถามไทยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วอนุทินเขาจะอยู่เฮ้ยเกินหกเดือนเกินสี่เดือนหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมบางส่วนก็บอกแม่งเกินอยู่แล้ววะเนี่ยมีใครยอมจะเสียคนบ้างวะแบบบางส่วนเนี่ยที่ไปเป็นงูเห่าย้ายไปอยู่กับอนุทินนะเนี่ยมันคงจะยอมหรอกนะเนี่ยแค่ไปอยู่สี่เดือนยุบสภามันคงจะยอมเสียคนขนาดนั้นมั้งอีกด้านหนึ่งเหรอจ๊ะเฮ้ยอนุทินก็คงจะไม่นานหรอกเว้ยเฮ้ยไม่นานเลยไงวะยุบสภาไปนะครับท่านผู้ชมมันก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่าน เท้งให้สัมภาษณ์ยันพร้อมบริหารประเทศแจ้งหนุนอนุทินนะเนี่ยเพราะ โอ้โหอันนี้โอ้โหอันนี้หนักเลย พร้อมบริหารประเทศแล้ว พร้อมบริหารประเทศแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ออกมาประมาณนี้แหมแต่ผมนึกภาพนะครับท่านผู้ชมไอ้โพนี่แม่งเอ้ยหน้าแตกแหกยับเยินนะครับท่านผู้ชมอยู่ดีๆก็มีเรื่องให้ต้องอับอายขายขี้หน้าครับท่านหัวก็วางอยู่บนบ่าของเราดีๆนะครับท่านผู้ชมพยายามจะหาที่ให้หัวไปอยู่ใหม่ครับท่านไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนนั้นคงใช้ไม่ได้นะครับท่านสำหรับเรื่องคนทำโพนะเนี่ยจะเอาหัวไปไว้บนนี้เหมือนเดิมนะเนี่ยยังคิดแล้วคิดอีกนะครับท่านผู้ชมออกมาทันทีมันไม่ได้หมายถึงว่าเลือกตั้งวันนี้พรรคประชาชนมาที่หนึ่งนะเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงทั้งประเทศนะครับท่านผู้ชมแต่มันหมายถึงเนี่ยมันจะโยงไปเลือกตั้งเชียงรายนะครับท่านยังไงก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเว้ยเฮ้ยเพื่อไทยกระแสไม่ดีหรอกอะไรประมาณนี้เอ้าใส่เปอร์เซ็นต์ไปหน่อยเท่าไหร่วะเอายี่สิบสามแล้วกันพรรคนี้พรรคนั้นล่ะยี่สิบสี่เออบวกมาสักสิบสามสิบสามสามสิบห้าอะไรว่าไปเพื่อไทยเหรอสิบแปดเฮ้ยไม่เอาแล้วกูไม่ถูกใจเลยเอาสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ก็พออยู่อันดับสามไหมเอออันดับสี่อันดับสองก็ใส่ไปว่าไม่มีคนเลือกนะครับไม่รู้จะเลือกใครเออก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม มึงทำโพลได้แค่นี้นะเนี่ยมึงอย่าทำเลยดีกว่าอับอายขายขี้หน้าเสียเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนักฟันธงของผมน่าจะยังแม่นกว่าหรือเปล่าก็ยังไม่มีรายงานข่าวนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆครับท่าน add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้นะเนี่ยโดยลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบครับท่านมีทุกอย่างยกเว้นของที่ยังไม่มีสั่งซื้อกันเข้ามาได้ห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีปลากระพงทุบนะครับท่านผู้ชมปลาเห็ดโคนทุบก็มีครับท่านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุเรียนทอดหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหมึกหยองนะครับท่านหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกล้วยอบธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมขนุนทอดก็มีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีมากมายหลากหลายนะครับท่านผู้ชมจิ้มลิงก์ไลน์ที่ผม ปักหมุดไว้บนสุดของคอมเมนต์ก็ได้ครับท่านหรือสแกน คิว อาร์โค้ดตรงนี้ส่วนอันนี้นะครับท่านผู้ชมผลิตภัณฑ์ drip ครับท่านมีแบบทั้งรับประทานนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แบบหยอดครับท่านแบบหยดนั้นเนี่ยใส่ปากนะครับท่านผู้ชมช่วยในการลดความเครียดนะครับท่านแล้วก็ช่วยให้ท่านนั้นนอนหลับได้ดีขึ้นครับท่านโทรไปปรึกษาได้นะครับท่านผู้ชมหรือ add ไลน์ไปปรึกษาก่อนก็ได้ครับท่านสแกน คิว อาร์โค้ดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณอย่างเหลือล้นกันเลยทีเดียวครับท่านสรรพคุณมีมากมายหลายหลากนะครับท่านผู้ชมเลยอยากให้ท่านนั้นทั้งหลายหลากหลากหลายเออได้รับฟังแหม่ก็ขอบคุณมาอีกครั้งครับท่าน เมื่อกี้ไอของผมมันจะเป็นประมาณนี้ ตอนที่พูดอยู่เนี่ยก็ก็พูดแหละ แต่สมองมันไปข้างหน้าแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่งั้นมันจะงับไม่ทันพอจะพูดช้ามันก็ติดขัดเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นมันสะดุดตรงที่คำว่าหลากหลายนะครับท่านผู้ชมพอหลากหลายไอ้ศัพท์ที่มันคุ้นชินมาอีกแล้วหลากหลายหลายหลากหลากหลายเฮ้ยไอ้กินมากกินหลากหลายหายไปไหนวะเสียสมาธิไปเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมถ้าผมไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้มาครับท่านผมคงจะเสียศูนย์ไปมากกว่านี้ตอนนี้ละจ้าตอนนี้ก็ยังไม่เหนื่อยดีขึ้นนะครับท่านผู้ชม ก็ ติดตามกันต่อไปครับท่านสถานการณ์จะเป็นอย่างไร อืม อันนี้มากันต่อ อันนี้มากันต่อเรื่องอันนี้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านคงดีใจแทบน้ำตาไหลเป็นสายธารกันเลยทีเดียวหลังจากที่ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าชื่อเขาคนนี้หรือเปล่าสุภชัยใจสมุทรผู้เคยไปยื่นยุบพรรคก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมอืมก็ทำท่าว่าจะได้โผล่เป็นรัฐมนตรียุติธรรมครับท่านวันนี้มาอีกแล้วบางซุปสุภชัยใจสมุทรครับท่านยังไม่สุดนะเนี่ยโผล่ออกมาได้โล่เตือนเพื่อไทยคิดดีๆดึงณัฐวุฒิช่วยกฎหมายเคยถูกไล่ออกอัยการณัฐวุฒิไหนอีกแล้ววะกดเข้าไปหาชื่อก็ไม่เจอนะครับท่านผู้ชมแต่เจออย่างเดียวนะเนี่ยป้าผัวลุงข้างบ้านฝากมาบอกบังซุปสุภชัยบอกว่าอะไรจ๊ะมึงอย่าไปเสือกกับเขาเลยนะเนี่ยบังซุปเอาตัวให้รอดก่อนยินดีด้วยนะเนี่ยถ้าเกิดได้เป็นรัฐมนตรียุติธรรมทำงานให้ดีๆนะเว้ยเฮ้ยบังซุปมึงอย่าจอกแจกจอกแจกอะไรประมาณนี้อันนี้ป้าผัวลุงข้างบ้านบอกมาแล้วถ้าเกิดสมมติชอกแชกชอกแชกมีอะไรในกอไผ่เหรอจ๊ะเดี๋ยวหม่องเท้งเขาจะล้มนะเนี่ยเขาพร้อมที่จะบริหารประเทศแล้วนะเขามีคณะรัฐมนตรีแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวจะโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจอะไรประมาณนี้ถึงว่าแม่ขับรถผ่านแถวพรรคภูมิใจไทยทำไมเสียงหัวเราะมันดังออกมานะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่าครับท่านก็สุดแท้แต่ว่ากันไปครับท่าน อืมอ๋อวิโรจน์ออกมายอมรับเต็มปากเต็มคำมองรัฐบาลมีเวลาสี่เดือนได้แค่ประคองนี่เศรษฐกิจเสียงปริ่มน้ำขับเคลื่อนยากครับท่านแต่เราก็โหวตมาให้ ขออภัยนะครับท่านผู้ชมภาพสะท้อน ภาพสะท้อน แล้วยังไงต่อจ๊ะเอาขึ้นไม่ทันนะครับท่านผู้ชมทำ ช่วงนี้เครียดเป็นพิเศษเลยว่ะ ตอนแรกๆทำ YouTube มันนึกว่าจะง่ายนะครับท่านผู้ชมช่วงแรกๆมาเฮ้ยง่ายจริงเว้ยเฮ้ยทำไปทำมาเหรอจ๊ะพอคนติดตามขึ้นมาเยอะๆนี่ยิ่งตอนนี้ ห้าแสนสี่หมื่น แล้วนะครับท่านผู้ชม สี่หมื่น คนนี่ก็ว่าเยอะมากแล้วนะครับท่านตอนนี้ ห้าแสนสี่หมื่น subscribe ห้าแสนสี่หมื่น คนติดตามเป็นที่เรียบร้อยอืมดูเหมือนจะเยอะเกินหรือไม่ไม่ใช่เยอะเกินเยอะเกินเกินคาดนะครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนผมมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่าน อันนี้ก็เตรียมพยายามอยู่นะเนี่ยพยายามอะไรจ๊ะ <laughs> พูดให้มันช้าลงนะครับท่านผู้ชมอ่ะก็ขอบคุณครับท่านอนุทินยึดห่วงซุยไม่ใช่ อนุเทงเอออนุทินยึดฮวงจุ้ยประยุทธ์ใช้โต๊ะทำงานโต๊ะเดียวกันนี่เฮ้ยหันไปทิศทางเดียวกันด้วยนะครับท่านผู้ชมพลเอกประยุทธ์ของผมหลงเข้ามาฟังอาจที่จะน้ำตาลินไหลนะเนี่ยน้ำตาที่ว่าไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้าแต่อย่างใดแต่เป็นน้ำตาแห่งความปิติครับท่านหาทิชชู่ไม่เจอกันเลยทีเดียวเฮ้ยพรรคส้มอะไรวะเนี่ยเจี๊ยบอมรัตน์นะเนี่ยเขากลัวเหลือเกินกันเลยทีเดียวกลัวอะไรจ๊ะเดี๋ยวนะเนี่ยถ้าเกิดไม่เลือกอนุทินเดี๋ยวประยุทธ์จะได้ประยุทธ์กลับมาตอนนี้ก็ได้แบบอืมบรรยากาศประยุทธ์กลับมาเล็กน้อยสำหรับอนุทินยึดฮวงจุ้ย สมัยประยุทธ์นะเนี่ยใช้แบบเดียวกันใช้โต๊ะทำงานเดียวกันนะเนี่ยหันไปทางไหนก็เจอกันไม่ใช่หันไปทางไหนก็จะเป็นแต่ทิศทางเดียวกันนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ครับท่านแล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้จ๊ะบอกไม่รู้เหมือนกันว่ะยังไม่ได้ถามนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมติรังสิมันต์โรมมาเห็นแล้วเนี่ยคงเจ็บปวดเหลือเกินหรือเปล่าวะอืมแล้วตอนนี้มีคนไปขุดคลิปนะครับท่านผู้ชมรังสิมันต์โรมไปออกรายการที่ไหนก็ไม่รู้ เนี่ยพรรคนั้นพรรคนี้เพื่อไทยเปล่าวะเนี่ยเพื่อไทยใครแล้ววะ เออเนี่ยคุณไม่รู้เหรอว่าเนี่ยอนุทินเขาเคยร่วมกับประยุทธ์หรืออนุทินเขาเคยอย่างนั้นเคยอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะ พอวิโรจน์พูดประโยชน์ประโยคนึงจบนะครับท่านคนก็ไปตัดตรงนี้ไว้เฮ้ย อนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีคุณไม่รู้เหรอว่าอนุทินเขาเป็นนั่งร้านให้ประยุทธ์มาก่อนไปร่วมเขาได้ไงอนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกรัฐมนตรีมันก็จะอืม ซ่ามากไม่ได้นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดซ่ามากแล้วนั้นโซดาครับท่านไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะเนี่ยแต่ถ้าเกิดแบบนี้เหรอจ๊ะมันจะเริ่มเข้าตัวนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดแบบ โอ้ยตามตามมีตามมั่งก็ยังว่ากันไปครับท่านแต่นี่เราดีกว่าใครนะครับท่านผู้ชมใช่กว่าเพื่อนนะเนี่ยคนนั้นไม่ดีเฮ้ยคนนี้ไม่ดีแล้วนี่ไม่ดีแล้วพอมึงโดนล่ะจ๊ะมึงจะโดนคูณสองนะครับท่านผู้ชม ก็ออกมาประมาณนี้ไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านก็พร้อมเป็นนายกเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านเฮ้ยแล้วก็ไม่ต้องเสียใจไปเราแพ้เลือกตั้งก็เพราะว่าคนก็เห็นเนี่ยอยู่ได้แค่สี่เดือนเลือกใครไปก็เหมือนกันอีกอย่างก็เป็นฝ่ายค้านเหมือนกันด้วยก็เลยไม่ได้แปลกใจที่ผลออกมาเป็นแบบนี้ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมสรรหาคำอีแหลงมามากมายก่ายกองเลยทีเดียวครับท่านรอบหน้าเขาก็จะต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะเนี่ยเพราะโพลบอกออกมานะครับท่านผู้ชมแต่ทำไมเป็นแบบนี้นะเนี่ยในการเลือกตั้งเชียงรายแล้วเดี๋ยวจะมีการเลือกตั้งศรีสะเกษอีกนะครับท่านผู้ชม มันจะมารูปไหนอีกนะครับท่านอืม ด้านนายกอิงก็โล่เข้าพรรคเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมเตรียมจัดแจงทั้งหลายแหล่รู้สึกว่าจะมีอาจารย์ผมยาวนะเนี่ยชัยยันชัยพรนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแกเป็นศาสตราจารย์ด้วยหรือเปล่าวะออกมาบอกไว้เฮ้ยหลังจากนายกอิงของผมนะครับท่านผู้ชมออกบอกมาว่าเนี่ยเราพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้านนะเนี่ยตรวจสอบแบบเข้มแข็งกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้เฮ้ยเหมือนกับว่า พรรคประชาชนเขาไม่รู้ว่ากึ่งไหนนะครับท่านผู้ชมครึ่งไปทางนั้นครึ่งไปทางนี้หรือเปล่าไม่รู้ก็เกิดอะไรขึ้นจ้าชัยยันชัยพรเดือดนะเนี่ยไม่ได้เป็นสสจะมาทำหน้าที่ฝ่ายค้านได้อย่างไรโอ้ยแบบนี้ทั้ง โอ้ยไม่รู้อีพูดผือนะครับท่านผู้ชมเพราะเขาก็เป็นศาสตราจารย์ด้วยนะครับท่านผู้ชมของผมเนี่ยแค่โอ้ย อืมมันคิดแบบนี้ได้นะครับท่าน ก็เรียกประชุมสสได้นะเนี่ยเป็นได้เว้ยเฮ้ยเสรีพิสุทธิ์ก็เป็นได้นะเนี่ยร่วมฝ่ายค้านนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าพรรคเลยนะล่ะจ้าสุดารัตน์ก็เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเรียกประชุมสสูงสสได้ครับท่านต่างกับพรรคหญิงหน่อยตรงที่ว่าอันนั้นเรียกแล้วไม่ค่อยมาแต่อันนี้เรียกละจ้าโอ้ยมากันทันทีนะครับท่านก็ช่างกับมันไปก่อนประชาธิปัตย์ใกล้จะล่มสลายลงไปเรื่อยๆหวังจะดึงอภิสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมมากอบกู้ครับท่านกู้หน้ากู้ตานะครับท่านผู้ชมอภิสิทธิ์เอ้ยไม่ใช่ใครวะเออกู้หน้ากู้ตาประชาธิปัตย์กลับมาให้ดีขึ้นแต่ถ้าเกิดถามผมใครดีไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดให้ดีเอามาดามเดียมานะครับท่านผู้ชมมาเป็นหัวหน้าครับท่านน่าจะสดใสมากกว่านี้นะเนี่ยมากกว่าที่อภิสิทธิ์จะกลับมาโดยตอนนี้ส่วนที่ลิ้มทองกุลออกมาตีอภิสิทธิ์อย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมจะพังพัดพังเพิดหรือเปล่านั่นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ผมก็ว่าอยู่แล้วเชียว ว่าอยู่แล้วเชียวว่าอะไรจ๊ะเนี่ยว่าทำไมคุณอภิสิทธิ์นะเนี่ยเงียบจังนะครับท่านก็เพราะว่าเนี่ยมีการไปเซ็นจาก เอ้ยจากอะไรแล้วว่าข้อตกลงกลายเป็นสนธิสัญญาซะแล้วหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้มันเกิดสมัยคุณนี่เองคุณอภิสิทธิ์ผมก็ถึงว่าคุณเงียบไปคุณอย่ายิ้มนะคุณต้องออกมาออกมาทำอะไรจ๊ะออกมาเอ้ยแถลงไขนะเนี่ยเรื่องนี้แม่ถึงว่าทำไมเงียบจังโอ้อันนี้ก็มองได้หลายมุมนะครับท่านผู้ชมสนธิพูดออกมาแบบนี้นะเนี่ยข้อมูลน่าจะจริงอยู่แล้วระดับสนธิอีกด้านหนึ่งละจ๊ะยังไงไม่รู้อ่ะแต่สกัดอภิสิทธิ์ขึ้นมาเป็นนายกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมหลายภาคส่วนก็มองกันไปแต่ผมยอมรับนะครับท่านผู้ชมแบบสนธินี้แกซัดทุกดอกนะครับท่านผู้ชมทั้งประยุงประยุทธ์ครับท่านโดนกันทั่วหน้านะเนี่ยอืมแล้วก็ โอ้ยตรงข้ามกับไอ้พวกม็อบนะครับท่านผู้ชมไอ้พวกนั้นก็ไม่มีอะไรวันๆหนึ่งอย่าออกจากคุกมาต้องอะไรวะเนี่ยต้องเพิ่ม ต้องเพิ่มเพิ่มโทษ อ่า ลดชั้นนะครับท่านผู้ชมนักโทษอะไรประมาณนี้ชั่วเหลือเกินกันเลยทีเดียวไอ้ม็อบนี้แม่มึงไอ้ดูหน้าแต่ละตัวก็โซโหนิรันโทนะครับท่านผู้ชมไร้อนาคตสิ้นดีเอ้าแล้วทำไมเขาไม่ไปทำงานหน้าแบบนี้นะครับท่านถ้าผมเป็น <laughs> เจ้าของบริษัทก็คงไม่รับครับท่าน มึงเหมาะกับแบกปูนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ได้เหยียดอาชีพแบบแบกอะไรนะครับท่านผู้ชมแต่มันดูแล้วเป็นแบบนั้นจริงๆครับท่าน โอ้ยหลายคนก็ฟันธงหน้าแตกหาแดกไม่ค่อยได้นะครับช่วงนี้ก็ยังคงมั่นหน้าไปตรงนั้นไปตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็เรื่องของเขาไปก่อนครับท่านก็น่าจับตามองพรรคประชาชนมาอีกแล้วเตรียมอภิปรายแถลงนโยบายชี้ควรใช้งบประมาณอย่างระมัดระวัง ไม่ผูกพันไม่ผูกพันรัฐบาลต่อไปมั่นใจสี่เดือน แก้หมวดสิบห้าทันนะครับท่านผู้ชมนิพิษแนะประชาธิปัตย์ล่มสลายแน่ถ้าเลือกหัวหน้าใหม่แทงไม่ถูกคนหนุนอภิสิทธิ์ comeback ยินดีช่วยแล้วยินดีคือใครจะจะมาช่วยบอกไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเป็นผมเอามาดามเดียนะเนี่ยมาเป็นหัวหน้าพรรคนะครับท่านผู้ชมถามทำไมวะก็ชอบมาดามเดียครับท่านดูแล้วดีดีแล้วเดียหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ๆสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมส่วนผลิตภัณฑ์ drip ครับท่าน อันนี้แบบรับประทานนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษครับท่านหรือว่าแค่ add ไลน์ไปสอบถามได้นะเนี่ยหากมีปัญหานอนไม่หลับกระส่ายกระสับอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม